สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับมุมมองทองคำค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 19 มิถุนายนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ทองคำตอนนี้นะคะ ไซด์เวย์สุดๆนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูค่ะ เพราะว่าติดราคา 3,400 มาตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธ วันนี้พฤหัสแล้วนะคะ มีข่าวก็แล้วอะไรก็แล้วเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถจะหลุดไปไหนได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะพาไปดูค่ะว่าพักตัวแบบนี้นะคะ เรารอที่จะเทรดยังไงได้บ้างค่ะ
อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เทรดเดอร์ยังขาดทุนซ้ำๆ ทั้งที่มีความรู้ มีเทคนิค แต่พอร์ตกลับไม่เติบโต หรือแย่กว่านั้นล้างพอร์ตซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถึงเวลาค้นหาคำตอบที่คุณอาจจะมองข้ามมาตลอด คำตอบที่ช่วยคุณปิดประตูขาดทุน และเปิดเส้นทางสู่การเทรดอย่างยั่งยืน พบกันใน Beyond Success Trader พอร์ตแตกครั้งสุดท้าย งานเดียวที่จะพาให้คุณเข้าใจตัวเองตั้งแต่รากฐานต่อยอดสู่การใช้เครื่องมือบริหารพอร์ตให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดและทำได้ทันที คุณจะได้เรียนรู้แบบ Step by Step ที่จะเปลี่ยนแปลงความรู้ให้เป็นเงินแบบเข้าใจง่ายทำตามได้จริง และเห็นการเปลี่ยนแปลงทันที 23-26 มิถุนายนนี้เรียนแบบออนไลน์ และในวันที่ 28 มิถุนายน เจอกันตัวเป็นๆที่โรงแรม JW Marriott กรุงเทพ
ค่ะทุกคนนะคะมาเริ่มต้นจาก Time Frame Day เช่นเคยเลยนะคะ ซึ่งใน Time Frame Day เนี่ยก็จะเห็นว่าเมื่อวานมีการปิดเป็นแท่งสีแดงนะ หลังจากวันก่อนหน้าเนี่ยมีการปิดเป็นโดจินะคะ แท่งสีแดงก็มีรูดไส้บนแล้วก็รูดไส้ล่างนะคะ รวมถึงการปิดแดงแบบเนี้ยบ่งบอกว่ามีแรงขายเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีโอกาสอาจจะย่อลงมาก่อนเพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ วันนี้เปิดเช้ามาก็แอบเขียวแหละ สะดุ้งนิดนึง แล้วก็สุดท้ายก็ทุบแดงลงมาอีกแล้วนะคะสำหรับแท่งปัจจุบันตรงนี้เลยเนาะ ทีนี้ค่ะสำหรับ Time Frame Day เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเนี่ยนะคะก็ปรับตัวขึ้นมาต้านแรกที่เราเห็นเลยก็คือตรงนี้นะคะ ไม่สามารถจะยืนได้เลยย่อแล้วก็ปรับตัวลงต่อนะคะ ส่วนต้านบนสุดเนี่ยยังไปไม่ถึง แต่เราก็สามารถตีไว้ได้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ Time Frame Day เนาะอาจจะมองว่าภาพใหญ่อะเป็นการพักตัวไซด์เวย์ก็จริงนะคะ แต่ตอนที่มีการพักตัวแบบเนี้ยเรียกว่าเป็นการพักตัวที่แบบภาษาอังกฤษเรียกว่า sideway up ดีกว่านะคะ พักตัวที่มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นต่อได้ แต่ตอนไหนล่ะก็ต้องให้ชุดตรงเนี้ยพักตัวจบก่อน ถ้าจะไปต่อตามเทรนด์หลักก็ปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตี demand ไว้หน่อยดีกว่านะคะ ซึ่ง demand เนี่ยจะอยู่ตรงนี้เป็นก้อนล่างเลย ตรงนี้จะตีไว้ตลอดเลยนะคะ ซึ่งไม่เป็นไร มันยังอีกไกลเนาะ Time Frame Day เห็นชัดก็ประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวย่อย Time Frame ไปดูได้ค่ะ จะได้เห็นแบบชัดเจนมากขึ้น ไปต่อที่ 4 ชั่วโมงนะคะ ใน Time Frame 4 ชั่วโมงเนี่ย นี่เลย sideway ที่ว่ากันนะคะ 3,400 ที่เหนียวหนึบหนับสุดๆเลยนะคะ ก็คือชุดตรงนี้ เห็นไหม อดีตของเขามาทดสอบก็ติดเนาะ เนี่ยก็ติดย่อ พอลงไปได้ ลงไปได้ ก็ขึ้นไปได้ ลงไปปุ๊บ อ่ะ กี่ชั่วโมง กี่วันแล้วเอ่ยนะคะ เหนียวมาก ขึ้นมายังไงก็ย่อนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ต้านดันมานะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้มันมี demand อ่ะ เรียกว่ามี demand นะคะ แล้วก็จริงๆตรงนี้ก็เกิดสัญญาณฮิตนะคะ ที่อาจจะรอให้จบการพักตัวชุดนี้แล้วค่อยไปต่อก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่ชัวร์นะสำหรับการพักตัวแบบเนี้ย ทับมือค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวกันได้ตลอดเลย เพราะฉะนั้นรอให้กราฟเนี่ยปรับไปในจุดที่เราได้ฝึกมาก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ รอก่อนนะคะ สำหรับแนวรับนะคะ 3360 นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยถ้าลงมาได้นะคะ ก็จะมีโอกาสลงมาหาแถว 3350 เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแถวนี้พักตัว รอพักตัวให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวมาว่ากัน สำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงเลยนะคะ ถ้าจะมองชุดตรงนี้นะ ตึงๆ สำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงอ่ะ อาจจะมองยังไม่ได้นะคะ ว่าเป็นพฤติกรรมย้ำ high เนาะ แต่ถ้าย่อย Time Frame ไปเนี่ย ยังไงก็มีโอกาสที่จะเจอนะคะ เพราะฉะนั้น demand ชุดนี้ก็ยังคงตีไว้ก่อนเหมือนเดิม เดี๋ยวพาย่อยไป นี่เลยนะคะ 1 ชั่วโมง ทุกคนดูนะ การติดต้านของเขา ฟึบ อย่างนี้เลยนะคะ คือไม่ว่าจะขึ้นมาหาตรงนี้นะคะ ติดแบบเนี้ยตลอดทั้งทางเลยนะคะ ขีดเส้นสีเขียวไว้ให้ทุกคนชัดขึ้นเนาะ จะได้เห็นว่า โอ้ เป็น slope ลงมาเลยนะคะ และยังไม่จบชุดพักตัวสักทีนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้จบก่อนก็ได้นะคะ สำหรับ 1 ชั่วโมงแล้ว ปรับตัวลงมาแบบนี้นะคะ จริงๆอยากให้เขาเนี่ยปรับตัวลงมาแบบนี้เลยนะ ปึ๊บนะคะ อาจจะมาเกิด Classic Divergence ก็ได้นะคะ 3360 3350 เนี่ย แล้วค่อยพุ่งขึ้นไป เราจะได้ย่อ buy กันแบบสวยๆเลยนะคะ อันนี้เป็น 1 ภาพที่มองเป็นภาพ 1 ชั่วโมงภาพใหญ่นะคะ รอให้เกิดภาพนี้ก็ได้ คืออยากให้ทุบลงมาก่อนเลยแหละ แล้วก็ค่อยปรับตัวขึ้นต่อนะคะ ส่วนถ้าไม่ลงมาอาจจะติดอยู่แค่ตรงนี้ ก้อนๆตรงนี้นะ ก้อนเล็กๆตรงนี้นะคะ อาจจะติดอยู่แถวนี้ ฟืบนะคะ แล้วยก low ยก high แบบเนี้ย เราทุกคนอะรอ buy แบบเนี้ยได้เลยนะคะ หลักๆเลยให้ราคาทำ pattern ยก low ยก high break นะคะ เบรกกันอยู่ใน sideway เส้นสีเขียวตรงเนี้ยให้ได้ กลับขึ้นไปยืนนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะ ตรงนี้ก็ต้องเขียวนะ ตรงนี้ก็ต้องเขียว ถ้าเกิดจะมารูดไส้อีกเนี่ย หมายความว่าเส้นสีเขียวเนี่ยเอาอยู่นะคะ ก็มีโอกาสลงต่อ แต่ถ้าเขียวแบบเขียวเลยอะมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมุมมองของหน้า buy ก็จะมองไว้2 pattern แบบนี้นะคะ ส่วนถ้าเป็นมุมมองหน้า sell บ้างนะคะ Time Frame 1 ชั่วโมงอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรมาก เดี๋ยวพาไปดูใน Time Frame 30 นาทีหน่อย 30 นาทีนะคะ ตอนที่ปรับตัวขึ้นมานะคะ ตรงนี้มี supply ด้วยใช่ไหมเปลี่ยนเป็นสีแดง มี supply ที่กดราคาอยู่ด้วยนะคะ ขึ้นมาชน supply แล้วก็มีการย่อ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะ sell นะ อาจจะต้องย่อย time frame อีก <laughs> 30 นาทีอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะ sell ที่ M15 มันจะมี pattern นี้ QM sell นะคะ QM sell แบบนี้นะคะ แต่อยากบอกทุกคนเลยว่าตรงนี้มันใกล้เข้าจะมาถึงกรอบที่เราตีเส้นสีเขียวข้างล่างตรงนี้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องระมัดระวังว่าเขาอาจจะแบบพุ่งขึ้นไปเลยก็ได้ เนื่องจากว่ากราฟมันเป็น sideway นะคะ หรือใครอยากจะเทรด QM sell เนี่ยก็อาจจะต้องรอ confirm สักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เล่น RR 1:1 ไปแบบเนี้ยก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยช่วง sideway อ่ะมันก็จะลูดขึ้นลูดบนสลับกันไปได้หมดเลยนะคะ ก็มี2 pattern เลย ถ้าจะลงนะ นี่รอ firm ตรงนี้แล้วค่อย sell อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันไม่ลงใช่ไหม มันก็จะได้ภาพที่มันจะปรับตัวขาขึ้นภาพใหญ่แบบนี้แทน โอเคไหมนะคะ มันอาจจะดูเป็น multi time frame นิดนึง แต่ว่าอธิบายทุกคนได้เข้าใจกันแบบง่ายๆนะคะ และยังไงทุกคนก็ต้องไปฝึก multi time frame ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเข้าใจเนี่ยฝากคอมเมนต์แล้วก็พิมพ์เข้าใจมาหน่อยนะคะ อยากให้หลายคนเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ พวกเราจะได้ปรับปรุงแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นนะคะ รวมถึงใครที่ชื่นชอบก็สามารถคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจได้เช่นเดียวกัน โอเคอะวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะที่อยากจะฝากทุกคนเอาไว้นะคะ ขอให้ทุกคนรักและก็สนุกกับการเทรดค่ะ เราเจอกันคืนนี้ใน Go Master ค่ะ
อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เทรดเดอร์ยังขาดทุนซ้ำๆ ทั้งที่มีความรู้ มีเทคนิค แต่พอร์ตกลับไม่เติบโต หรือแย่กว่านั้นล้างพอร์ตซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถึงเวลาค้นหาคำตอบที่คุณอาจจะมองข้ามมาตลอด คำตอบที่ช่วยคุณปิดประตูขาดทุน และเปิดเส้นทางสู่การเทรดอย่างยั่งยืน พบกันใน Beyond Success Trader พอร์ตแตกครั้งสุดท้าย งานเดียวที่จะพาให้คุณเข้าใจตัวเองตั้งแต่รากฐานต่อยอดสู่การใช้เครื่องมือบริหารพอร์ตให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดและทำได้ทันที คุณจะได้เรียนรู้แบบ Step by Step ที่จะเปลี่ยนแปลงความรู้ให้เป็นเงินแบบเข้าใจง่ายทำตามได้จริง และเห็นการเปลี่ยนแปลงทันที 23-26 มิถุนายนนี้เรียนแบบออนไลน์ และในวันที่ 28 มิถุนายน เจอกันตัวเป็นๆที่โรงแรม JW Marriott กรุงเทพ